ศาลเจ้าท่าเรือมีองค์พระโป้เสงไตเต หรือหงอจินหยินเป็นพระประธาน หงอจินหยินเป็นแพทย์แผนจีนที่เชี่ยวชาญด้านการรักษาโรคด้วยสมุนไพร โดยใช้วิธีการแมะหรือการจับชีพจรที่ข้อมือของผู้ป่วย ถือเป็นการวิเคราะห์โรคที่ค่อนข้างแม่นยำ ซึ่งหงอจินหยินได้รับการถ่ายทอดวิชาการแพทย์แผนจีนมาจากครอบครัว และรักษาคนป่วยหายเป็นจำนวนมาก จนได้รับการขนานนามว่าเทพเจ้าผู้ช่วยชีวิต เป็นที่เคารพนับถือของผู้คนแถบฝูเจี้ยน ไต้หวัน และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากคุณงามความดีและความสามารถในการรักษาคนให้หายเจ็บป่วย จึงมีผู้รวบรวมตำรายาที่หงอจินหยินใช้รักษา จนทำเป็นหนังสือสารานุกรมสมุนไพรจีน แปลเป็นภาษาต่างๆหลายภาษา มอบให้กับห้องสมุดหลายประเทศ และมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า ในอดีตเมื่อชาวบ้านบริเวณบ้านท่าเรือเกิดเจ็บป่วย ก็ได้ทำพิธีอัญเชิญดวงจิตวิญญาณของเทพเจ้าโป้เสงไตเต หรือหงอจินหยิน ให้มาประทับร่างทรงหรือม้าทรง เพื่อรักษาคนที่เจ็บป่วย ซึ่งในขณะนั้นบริเวณบ้านท่าเรือยังไม่มีศาลเจ้าร่างทรงพระหมอหงอจินหยิน พระหมอหงอจินหยินจึงรักษาผู้ป่วยในบ้านของชาวบ้าน โดยที่ไม่คิดค่ารักษาใดๆ เมื่อผู้คนหายจากการเจ็บป่วย ก็เกิดความศรัทธาในตัวพระหมอ ได้บริจาคเงินเป็นค่ารักษาพยาบาล บางคนก็บริจาคเป็นที่ดิน ทางคณะกรรมการและชาวบ้านจึงเห็นพ้องกันว่า ควรสร้างอาคารศาลเจ้าขึ้นมา เพื่อเป็นศูนย์รวมของชาวบ้าน ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ และหากที่ดินไม่พอ ก็ให้ซื้อที่ดินบริเวณใกล้เคียงเพิ่ม ศาลเจ้าท่าเรือจึงเกิดขึ้นจากความศรัทธาของชาวบ้าน และคณะกรรมการชุดนั้นที่มีต่อพระหมอหรือเทพเจ้าหมอ และในปัจจุบันตั้งแต่วันขึ้น1ค่ำถึงขึ้น9ค่ำเดือน 9 ตามปฏิทินจีนของทุกปี พี่น้องชาวบ้านท่าเรือชาวตำบลศรีสุนทร และผู้มีจิตศรัทธาจะมาร่วมกันประกอบพิธีกรรมณศาลเจ้าท่าเรือตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต เป็นระยะเวลารวม 9 วัน พิธีกรรมที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก ได้แก่พิธียกเสาโกเต้ง พิธีอิ่วเก้งหรือแห่พระรอบเมือง พิธีลุยไฟ และพิธีโก้ยห่านหรือการสะเดาะเคราะห์ค่ะ
摩诃迦卢尼迦耶安萨本来多塞苏达那达塞南无西揭利多伊蒙阿列波卢揭帝斯波来利婆婆那摩那来金子西利摩诃梵高萨灭萨婆诃那多苏本阿斯利萨婆萨多那摩婆萨那摩婆揭摩发德多丹斯哈安阿波卢西卢迦帝迦卢帝伊西利摩诃菩提萨埵萨婆萨婆婆来婆来摩西摩西利多云。